ทีม Honda รถบ้านมือเดียว by เซลจอย ที เค เอ็น Racing คันแรกค่ะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบห้า สีเทาดำ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท ผ่อน หก ปี งวดละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เจ็ด ปี งวดละ เก้าพันห้าร้อย บาท คันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันยี่สิบ สีเงิน เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อน หก ปี อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาท เจ็ด ปี งวดละ แปดพันห้าร้อย บาท มาต่อค่ะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงิน เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ มีปุ่ม push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธ เครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม กุญแจรีโมท ล้อแม็กขอบ สิบห้า นี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปี งวดละ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เจ็ด ปี งวดละ แปดพันสามร้อยสามสิบสอง บาท ต่อด้วย Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า สีขาว เครื่องยนต์เบนซินแอร์ออโต้ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า เบาะหนังสีดำ ภายในสีดำ ล้อแม็ก สิบห้า นิ้ว ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปี เก้าพันหกสิบ บาท ผ่อน เจ็ด ปี งวดละ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท ตามมาติดๆกับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ปี สองพันสิบสาม สีขาว พวงมาลัยแบบ Multifunction มี Paddle Shift หน้าจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้ว ชุดเครื่องเสียงจัดเต็มกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเซ็นเซอร์ถอย กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าล้อแม็กแต่งขอบ สิบห้า นิ้ว เบาะซิ่งบริดสีแดง ชุดแต่งทรงสปอร์ตรอบคัน ท่อซิ่งเสียงหวานๆและมีไฟตัดหมอกด้วย ราคาขายเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปี หกพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท เจ็ด ปี ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ต่อด้วย Honda Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสอง สีขาว เครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า พวงมาลัย Multifunction Cruise Control เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ภายในเบาะหนังสีครีม เบาะข้างคนขับปรับไฟฟ้า คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่น บาท ผ่อน หก ปีงวดละ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ด ปีอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับเทิร์นรถเก่าทุกยี่ห้อ รับจองรถโตโยต้าป้ายแดงทุกรุ่น สนใจแอดไลน์เลย ทิฟฟี่ Joyly บี เอ็ม